3 2อาเบลครับวันนี้มานั่งแค่เป็นพรีเซนเตอร์ของกิฟฟารีนตัวใหม่
ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาร่วมงานกับกิฟฟารีนค่ะ ก็เป็นในฐานะพรีเซนเตอร์ของกิฟฟารีน Reju Glow Serum นะคะ ซีรั่มผิวกระจกค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ
อ่าฮะเป็นยังไงบ้างคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย
คือประทับใจเพราะว่าทางกิฟฟารีนส่งมาให้เบลลองใช้ก่อนค่ะ ก็ได้ใช้ไปโอ้ยไม่นานเลยคือมันเห็นผลที่ดีมากๆรูขุมขนก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวก็มีความฉ่ำน้ำอุ้มน้ำด้วย เราไม่สามารถปล่อยให้ผิวเราแห้งได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวริ้วรอยจะมาค่ะ ก็ตัวนี้จะช่วยเรื่องความฉ่ำน้ำด้วยค่ะเซรั่มผิวใสผิวกระจกค่ะ
อ่าฮะเรียกว่า อ่าฮะเรียกว่าตอบโจทย์กับสาวๆในยุคนี้ที่ต้องการดูแลผิว
คือเอาจริงแปลว่ามันเข้ากับเทรนด์ตอนนี้ที่เขาจะต้องเป็นแบบผิวกระจกผิวใส
อ่า
ซึ่งตัวนี้ซีรั่มตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้
อ่าฮะเนื้อสัมผัสของเซรั่มตอนได้ใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้าง
คือเบลว่ามันกำลังพอดีไม่เหลวเกิน แล้วก็แบบไม่เหนียว คือไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ คือทาลงไปแล้วมันก็จะซึมลงไปกับผิว แต่ว่าจะสามารถเห็นได้เลยว่าผิวลองทาดูทีละข้างก็ได้
อ่า
แล้วก็จะเห็นว่าอีกข้างที่ทาเนี่ยก็จะแบบมีความเงาเงาอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะช่วยกักเก็บน้ำในผิวของเราได้
เห็นว่ามีโอกาสได้ถ่ายโฆษณากับทางกิฟฟารีนด้วยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ วันที่ถ่ายโฆษณาก็เป็นหนังผิวที่มีการบู๊เยอะมากค่ะ มันเหมือนกับว่าแม้ว่า เปรียบเทียบกับชีวิตว่าแม้ว่าเราจะเจออะไรมา แต่ว่าเรามีชัยชนะที่อยู่ข้างหน้า เช่นเดียวกับผิวของเราไม่ว่าจะเจอแบบศึกหนักมากแค่ไหนนะถ้าเราเจอซีรั่มตัวนี้ก็จะสามารถแบบกู้ผิวของเราให้แบบกลับมาสวยงามฉ่ำ glow ได้ค่ะ
เนี่ยสนุกไหมฮะกับการถ่ายทำเบื้องหลัง
สนุกค่ะแปลกใหม่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการเล่าเรื่องที่แบบเฮ้ยมันเร้าใจมันมีความแบบ
<chuckles>
เฮ้ยจะต้องฝ่าฟันไปให้ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ เรียกว่ามาอยู่ในครอบครัวกิฟฟารีนแล้วเรารู้สึกไงบ้างส่วนนี้
คืออบอุ่นมากๆครอบครัวกิฟฟารีนค่ะคือ อันดับหนึ่งเลยคือเบลรู้สึกมั่นใจแล้วก็ไว้วางใจในตัวแบรนด์เพราะว่าเขาอยู่กับเมืองไทยมา 28 ปีแล้วก็ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพมามากมายก็รวมถึงซีรั่มตัวนี้ที่เขาทำการทดลองมาแบบหลายสูตรมากๆกว่าจะได้ออกมาเป็นสูตรนี้แล้วตัวเบลเองก็ได้ลองใช้ก่อนแล้วด้วยก่อนที่จะออกมาพูดแล้วก็ออกมา present ให้ทุกคนได้ฟังก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากให้ทุกคนให้การตอบรับกับกิฟฟารีน Reju Glow Serum ตัวนี้เยอะๆนะคะ
อ่ะสุดท้ายฝากอีกนิดนึงค่ะอีกรอบนึงฮะ
ค่ะก็ฝากด้วยค่ะกิฟฟารีน Reju Glow Serum นะคะ สามารถบอกรักผิวของคุณด้วยตัวนี้เลยค่ะซีรั่มฉ่ำ glow ค่ะ
ล่าสุดอนุโมทนาบุญด้วยเห็นร่วมทำบุญกับพี่บุ๋มนะฮะ1 ล้าน
อ๋อค่ะก็
เป็นไงบ้าง
เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆแล้วกันนะคะที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยค่ะทางภาคเหนือแล้วก็ทุกๆภาคเลยรวมถึง ทุกภาคส่วนที่ได้ลงไปช่วยเหลือทุกๆคนอะนะคะ คือติดตามข่าวตลอดแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะลงไปช่วยเหลือแต่ว่าทีนี้ก็ไม่รู้ไม่มีกำลังไม่มีอะไรที่จะแบบลงไปช่วยด้วยตัวเองก็เลยฝากแม่บุ๋มไปเพราะว่าก็ติดตามทาง IG ของแม่บุ๋มตลอดอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกคนรวมถึงกู้ภัยทุกๆท่านด้วยนะคะ
เหมือนเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือใครเราก็จะช่วยอย่างเต็มที่ตลอดอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
คือก็ใช่ค่ะคือเรารู้สึกว่าเรามีโอกาสแล้วเรามีกำลังทางด้านนี้ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบเบลรู้สึกว่ามันก็เป็นแบบอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
บอกว่าเป็นสายบุญตลอดเลยใช่ไหมคะสำหรับเบล
ค่ะก็ เขาเรียกได้ว่าอะไรอินคือ
อืม
ส่วนตัวเคยเป็นผู้ประสบภัยมาก่อนแล้วรู้ว่าความรู้สึกเป็นยังไงคือตอนนั้นน่ะปี54บ้านเบลก็น้ำท่วมเป็นหลายเดือนเหมือนกันน่ะค่ะแล้วก็เราก็เข้าใจแต่ว่าคราวนี้ก็คือแบบมันมีทั้งโคลนด้วยและเรื่องของสัตว์ที่แบบอพยพไม่ทันก็รู้สึกแบบสะเทือนใจมากๆอะค่ะ
เรียกว่าจะต้องการความเยียวยาทางจิตใจอีกทีหนึ่งด้วยเนาะผู้ประสบภัย
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็อยากให้ใครไม่ว่าจะมีกำลังทางด้านไหนหรือแม้แต่กำลังใจก็สามารถส่งไปให้ทุกๆคนได้นะ
อย่างพี่บุ๋มเองก็บอกว่าชื่นชมเราเหมือนกันว่ารู้แล้วทำไมคนถึงรักเบลล่าเยอะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เบลก็ชื่นชมแม่บุ๋มค่ะเพราะว่าแม่บุ๋มเขาสู้เขาลุยมากคือแบบท้อง7เดือนยังไปลงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยแบบตัวเบลยังต้องทำงานอยู่ที่นี่ยังไปไม่ได้เลยก็ เบลว่าทุกๆคนที่ได้ไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นคือเป็นฮีโร่อะ
อือฮึ
ส่วนเราก็คือเป็นแบบ supporter ที่อยู่เบื้องหลัง
เห็นว่าพี่เบลเศร้ามากแบบว่าเห็นข่าวน้ำท่วมแบบสงสาร
ใช่ค่ะก็ เห็นใจอะค่ะแล้วก็เห็นภาพแบบ before after หรืออะไรอย่างเงี้ยแม้แต่บางทีแบบน้องแฟนคลับบ้านเขาอยู่เชียงรายก็แย่เลยเข้าพื้นที่ไม่ได้รวมถึงก็มีเพื่อนๆบ้านอยู่เชียงใหม่ก็แบบโอ้โฮทุกอย่างมันมาแบบมันมาเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้มีโอกาสคุยกับพี่บุ๋มบ้างไหมคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไร
เอ่อ ไม่ได้คุยเพราะรู้ว่าแม่ยุ่งค่ะแต่ว่าก็มีส่งกำลังใจไปให้ค่ะเพราะว่าแบบแม่คือ idol มากๆค่ะ
มีโอกาสที่จะแบบไปทำอะไรต่อหรืออะไรไหมคะสำหรับเบลเอง
ไม่ได้คุยเพราะรู้ว่าแม่ยุ่งค่ะแต่ว่าก็มีส่งกำลังใจไปให้ค่ะเพราะว่าแบบแม่คือ idol มากๆค่ะ
มีโอกาสที่จะแบบไปทำอะไรต่อหรืออะไรไหมคะสำหรับเบลเอง
สำหรับเบลก็จะคอยติดตามอยู่เรื่อยๆอะค่ะแล้วก็ถ้าช่วยตรงไหนได้ก็จะช่วย
อืม อีกอันหนึ่งไปเที่ยวต่างประเทศล่าสุดเป็นไงบ้างอาทิตย์นี้
ทริปแฟชั่นโชว์เหรอคะ
ก่อนหน้านี้ เอ อแฟชั่นโชว์ค่ะ
ค่ะค่ะก็ไปดูแฟชั่นโชว์
เล่า moment
Fendi
เล่า moment นิดนึงให้ฟังหน่อยค่ะ
moment เห็นว่าหวานมากเลย
moment อะไร
ทริปหวาน
ดูแฟชั่น
แหม
ลงรูปลงอะไรเออ
ลงรูปคู่แล้ว
อ๋อ
วันเกิดอย่างเงี้ย
ก็เป็นโอกาสแหละเป็นแบบเออวันเกิดก็ลง Happy Birthday เสียหน่อยอะไรอย่างงี้ค่ะ
อะฮะ
ถ้าถือโอกาสแบบเปิดตัวไปเลยชัดเจ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คือก็ไม่ได้แบบเป็นแบบถึงขั้นนั้นแต่ก็ลงรูปแบบ ค่ะ
ก็คือเหมือนตั้งใจเลือก
<laughs> ค่ะ
ตั้งใจเลือกวันพิเศษวันนี้เลยไหมคะเบล
ก็ใช่ละค่ะเพราะไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าจะลงให้เขินเล่นทำไม
แปลว่าเขินเขิน
<laughs> ค่ะก็เลือกลงวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ช็อตที่เลือกลงมันก็เป็นช็อตที่คนรู้สึกมันโรแมนติกมากอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบว่า เรารักบานสะพรั่ง
ไอ ไม่ค่ะก็เป็นรูปที่เหมือนสต็อกเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยความจริงแล้วเรื่องมันตลกมากมันเป็น คนอื่นเอาดอกไม้มาให้เราอีกทีหนึ่งก็แบบเดินสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วคนอื่นก็แบบเออแบบฉันมีดอกไม้อันนี้แบบเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถ่ายรูปเป็น
เออ
moment เก็บไว้เล่นๆว่าเป็นเหมือนให้กันประมาณนั้น
แต่เสื้อผู้ชายที่ปูรองนั่งอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบโอ๊ยตายแล้วซีรีส์เกาหลีสุดๆอย่างเงี้ย
หญ้ามันชื้นหญ้ามันชื้น <laughs> ก็เลยต้องปูรองนั่งนิดนึง
หลายคน
คือนาทีที่เห็นเขาถอดออกมาแล้วเขานั่นอ่ะเราแอบตกใจไหมคะว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ
นิดนึง <laughs> อะค่ะก็นิดนึงค่ะเพราะว่าเป็นห่วงแบบว่า แบรนด์อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
แฟนคลับเขาแซวราคาเสื้อพี่เบลเขาบอกว่า
ค่ะ
พี่วินต้องแบบรักพี่เบลมากถึงขนาดว่าขนาดนี้
โอ้ เอ่มก็น่ารักน่ารัก
เสื้อหอมนะคะเสื้อหอมไหม
แม่มันตุยที่พื้น ค่ะตอนแรกเราก็บอกเอ้ยเดี๋ยวมันเลอะเราบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซักได้
มดขึ้นไหมคะวันนั้นมดขึ้นไปไหมคะ
คือถ้าไม่ปูอ่ะคันยากนะคือกลับมายังแบบเป็นแผลเป็นอะไรอยู่เลยจากที่นั่น
แต่แฟนคลับเชียร์คนเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากเลยนะคะแบบว่า
เขิน
แบบชอบอะไรเงี้ย
ก็ขอบคุณค่ะจริงก็เยอะน่าจะที่สุด ที่เคยลงมา ก็เรียกได้ว่าเป็นคนใส่ใจแล้วกันค่ะคือถ้ามีเวลาให้ก็มีเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเขาใส่ใจขนาดนี้เราก็ลงรูปขนาดนี้ตอนนี้มันมีสถานะชัดเจนให้แบบให้ทั้งแฟนๆคลับแล้วก็พี่ๆได้ชื่นใจหรือยัง
ไม่มี <laughs> ไม่มีเหมือนเดิม
คนสนิทเหรอคะหรือว่า
ก็ได้ค่ะแล้วแต่จะเรียก
มันต้องสนิทขนาดไหนกันเนี่ย
เออ
มันต้องสนิทขนาดไหนกันเนี่ย
แฟนนะเบลอ่ะแฟน
เออแฟนได้ไหมถ้าพี่จะพาดว่าเหมือนแฟนอะไรอย่างเงี้ย
แฟนล่ะ
เรียกแฟนได้ยังพี่เบลค่ะ
เออเรียกแฟนได้ยัง
คนที่ศึกษาดูใจ
อ่า
ที่จะนำไปสู่การเป็นแฟนอย่างเงี้ย
I don't know
ที่คาดหัวพี่หน่อย
ว่าจะมีวันแบบออกเลิกที่แบบว่าเป็นเลิก
เป็นเรื่องในการบอกเป็นแฟน
เป็นเลิกบอกว่าเป็นแฟนอะไรเงี้ย
ไม่มีเขามีกันด้วยเหรอคะ
ก็อาจจะมี
เอ้ยแต่ว่าบางคนเขาก็เชื่อนะว่าถ้าแบบเปิดเยอะจะไม่นี่ไง
ก็จะมี
แล้วเราเชื่อไหมล่ะว่าถ้าเปิดเยอะเปิดน้อยอะไรยังไง
ก็เดี๋ยวไม่ลัคกี้หรือเปล่า <laughs> ก็ประมาณนี้แหละเบลรู้สึกว่ากำลังดีแล้ว
แต่ก็เชื่อแหละว่ามันคนก็น่าจะรู้กันอยู่แหละใช่ไหมถ้าเกิดเบลลงอะไรแบบนี้เพราะส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยลงอะไรแนวนี้
ก็ ค่ <chuckles>
ทางคุณวิวก็มีเขินไหมคะที่เห็นเราลงอะไรอย่างนั้น
เอาจริงๆก็ต้องบอกเขาก่อน ใช่ค่ะเวลาถ้าจะลงอะไรเพราะว่าคือเหมือนเขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่หน้าสื่อเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ยังค่อนข้างจะไม่ชินสักเท่าไรกับกระแสตอบรับที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็เออนี่เดี๋ยวจะลงอันนี้นะวันเกิดน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ไม่รู้จะลงโอกาสไหน
แล้วระหว่างรูปที่ลงวันนั้นกับรูปที่ขึ้นจอในคอนเสิร์ตพี่ปามี่คอนเสิร์ตไหนมากกว่ากันคะ
น่าจะคอนเสิร์ตค่ะ
อันนั้นเราแอบตกใจด้วยไหม
ตกใจไม่คิดว่าจะมีช็อตนั้นเกิดขึ้นค่ะเพราะว่าก็ไปดูกับเพื่อนๆกันเยอะมากแล้วก็มีคุณแม่มีเพื่อนคุณแม่มีญาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ความจริงแล้วที่จริงอะตอนแรกจะกลับแล้วนะแต่ว่าลองฟังซ่อนกลิ่นพี่บี้ไม่ลองซ่อนกลิ่นสักที
อะฮะ
<chuckles>
<laughs>
ค่ะแล้วทีนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์กลับมาเลยว่าแบบอุ๊ยเราอยู่ในจอ
แต่คิดว่า อะฮะ
แต่ก็
อะฮะ
ค่ะ
ไม่คิดใช่ไหมว่าพี่ปามี่จะเล่นใหญ่ขนาดนั้นเลย
จะแซวหนักขนาดนั้น <laughs>
แซวหนักมากแซวหนักมาก <chuckles>
แล้วคุณวิวว่าไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างค่ะคือเหมือนแบบทำตัวไม่ถูกมากกว่าเพราะว่าไม่เคยโดนจับตามองขนาดนี้แล้วอยู่ใน hall แบบทุกคนคือสายตาแบบพุ่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างเขินแล้วก็ยังเขินแบบค้างตลอดนะ ค่ะ
แล้วเหมือนพี่มี่เขาก็ถามเหมือนกันว่าเปิดตัวแล้วเหรอคะเบลล่ายังไม่ตอบเลยต้องตอบผ่านสื่อแล้วนะวันเนี้ย
อะไรกันคะ <chuckles> เชิญพี่มี่มาออกอิเวนต์มาถามคุยกัน
เออ
<chuckles>
แล้วเราจะมีพาไปเจอพี่มี่แบบว่าจอยรูปรวมไหมคะพี่โน้ตอุดมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราไปเจอ
ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้เจอค่ะเพราะว่าอย่างเหมือนพี่ก้องน้องเบลอะไรหรือว่าเฮียก็อยากนัดอยากเจออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอยู่เรื่อยๆค่ะ
แล้วคุณวิวก็เป็นคนตลกนะคะถ้าไปเจอกวนนั้นนะ
รับมุกอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะฟัง <chuckles> อย่างเดียวค่ะ
แล้วก็ขำอย่างเดียว
ค่ะ
หลังจากนี้จะมีโอกาสได้เห็นภาพหวานๆอีกไหมคะจะมีโอกาสลงไหม อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวลงบ่อยเดี๋ยวคนก็ไม่นี่หรือเปล่า
เออชอบดู
จริงเหรอ
แสดงว่าเป็น moment พิเศษใช่ไหมที่พี่เบลอยากจะลงอะไรอย่างเงี้ย
อีก ชอบดูมาก
เออส่วนมากจะเป็นแบบ moment มาก moment พิเศษมากกว่า
ยังมีภาพสต็อก
คุณวิวเขาเขินด้วย
โอ้
เขาไม่ค่อยชอบอยู่ในสื่อ
คริ สต์มาส คริสต์มาสถือเป็น moment พิเศษไหมคะ
I don't know <laughs> ยังไม่รู้เลยค่ะ
<laughs>
ลอยกระทงก่อน
ลอยกระทงด้วย
ลอยกระทงก่อน
แล้วก็ดูก่อนเออ
เกิดเบลวางแผนหรือยัง
ยังไม่ผ่าน
รอวันเกิดเบล
ตายแล้วกดดันเวอร์
เรากดไลค์
เออ
กดไลค์เลย
<chuckles> ค่ะ
อ่ะพี่เบลขออนุญาตถามอีกนิดนึงเราเป็นเจ้าแม่แบบว่าพรีเซนเตอร์พี่เบลแบบว่า
โอ้ย
เลือกรับงานยังไงบ้างคะ
ความจริงต้องเลือกอะไรที่มันเข้ากับตัวเราแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเราค่ะแล้วก็เรื่องของ
อืมอืม
เรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์ด้วยความน่าไว้วางใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเป็นตัวแบบ represent ของสินค้าแล้วก็ของแบรนด์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตัวพี่เบลเองแบบว่ามีทีมไหมคอยดูสแกนงานให้เราไหม
มีค่ะก็มีผู้จัดการที่จะคอยช่วยดูกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นเบลที่ตัดสินใจเองทั้งหมด
เราต้องทดลองใช้นานไหมพี่เบลกว่าเราจะตัดสินใจรับแต่ละอัน
เอาอย่างตัวนี้ก็คือส่งมาให้เบลแบบ3เดือนค่ะแต่ว่าส่วนมากก็คือจะมีการได้รับผลิตภัณฑ์มาก่อนนะเพื่อให้เราได้รู้จักกับสินค้าก่อนด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าเราไม่กลัวมีปัญหาตามหลังเหมือนที่แบบหลายๆคนโดนอะไรอย่างเงี้ย
คือเอาเป็นว่าเบลพยายามดูอย่างดีที่สุดค่ะพยายามไม่ให้มีแบบข้อผิดพลาดหรืออะไรหรือเรื่องของสัญญาก็จะมีทนายคอยช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ
อืม
จะเปิดร้านอาหารจีนอะไรคะเล่าให้ฟังหน่อย
อุ๊ยอันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะกำลังจะมีร้านอาหารจีนค่ะเป็นของตัวเองก็ไม่ใช่ของผู้จัดการค่ะชื่อร้านเหล่าฟ้าค่ะจะอยู่แถว
ใครเปิดคะคุณ
เราปลา
เราอะไรนะ
ใกล้ๆ
เราอะไร
เหล่าฟ้า
เราปลา
ร้านเชลโก้อย่างเงี้ยเหรอ
เหล่าฟ้าค่ะ เพราะว่าเป็นสูตรของคุณพ่อของพี่พลอยค่ะแต่ว่าเบลอะเป็นแบบได้ชิมมาบ่อยๆกับอาหาร
เราปลา
เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะเบลเป็นพรีเซนเตอร์
ของบ้านพี่พลอย เบลอยู่ดีๆก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ร้านอาหารของ
ผู้จัดการวัดมือชกเลยเหรอคะ
ผู้จัดการเออพี่พลอย
ผู้จัดการ
แล้วพี่จะ
ร้านอาหารนี้เราก็ตรวจสอบแล้วใช่ไหมคะ
แบบไม่รู้ตัวค่ะทุกคน
ได้ค่าตัวเป็นยังไงคะ
น่ากลัว
กินฟรีตลอดชีวิตค่ะ
อ๋อ
อันนี้เรื่องจริง digital footprint เป็นพยาน
ค่ะก็เดี๋ยวจะเปิดวันที่ 5 พฤศจิกายนนะคะใครที่อยู่แถวๆรามอินทราสามารถไปอุดหนุนได้ร้านเหล่าฟ้าค่ะ
มีเมนูแนะนำไหมคะมีเมนู
เมนูแนะนำไหมคะ
เมนู signature
แนะนำไหม
ขาหมูข้าวมันไก่
อ่า
ติ่มซำอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือพี่เบลไปแน่นอนแล้วคุณวิวไปด้วยไหมคะ
ต้องติดต่อทาง ผู้จัดการค่ะดิวเองนะคะ
อ่า
ก็เรียนเชิญพี่ๆด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
มากันได้
โอเคไหมโอเคขอบคุณมากค่ะอินเสิร์ต
ขอบคุณเบลค่ะ
ปล่อย happy ไหม
นิดนึงนะ
ขอให้หน่อย
happy แล้วร้านอาหารนะ
จะมีกี่คนตัดตรงนี้ไปลงไหมนะ
อ่าเดี๋ยวลงให้เลย TikTok
มันก็อยู่ที่
เบลเสร็จก่อนให้หน่อยขอหน่อย
มันก็อยู่ที่ว่า
มีป้าคนหนึ่ง
ได้ไหม
ยายออนยังไม่ไลฟ์ไม่จบ
แม่จะขอมือถือมาอินเสิร์ตถ่ายรูป
เดี๋ยวจ๋า
ขอให้หน่อยเบล ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอแต่ใจคิวนะจ๊ะเมื่อกี้รีบถ่าย ฝั่งนี้ด้วยนะคะ เบลฝั่งนี้ด้วยนะวิดีโอค่ะ
หลายๆกันนะอุ้ยมาธนาภาพนิ่งก่อนไหมอ่ะวิดีโอหรือภาพนิ่งเบลภาพนิ่งก่อนนะจ๊ะ นี่จ้าสวยไหมขอบคุณค่ะ เอาต่อได้เลย
ข้างบนค่ะ
ขออินเสิร์ตนะแป๊บนึงนะ ถ้าอยากมาอีกนี้ได้ปะเออเรียกเรียกหน่อยเรียกหน่อย เบลเดี๋ยวด้านนี้อีกทีนะจ๊ะ
ไม่มีแล้วใช่ไหม โอเค
ไม่มีแล้วจ้า
ได้งั้นเบลคนเดียว
อ่ะ เดินหน้าแล้วก็ไปเลย
ได้
โอเค เบลเดินหน้าหน่อย